ชิ้นส่วนที่ 6 ก็จะเป็นลักษณะรูปทรงกระบอก คล้ายๆกับชิ้นส่วนที่ 5 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี diameter เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่คือ 5 แล้วก็มีความยาวทั้งหมดอยู่ 54 ถัดจากนั้นเราก็ทำ chamfer ออกข้างละ 1 นะครับ ก็ใช้คำสั่ง center diameter เหมือนเดิม พิมพ์ 5 นะครับ คลิกจุดเริ่มต้นแล้วก็พิมพ์ 5 แล้วก็คลิกวงกลม 3D rotate คลิกวงกลมสีแดง ดึงขึ้นมา 90 ใช้คำสั่ง Paste Pull คลิกวงกลม ดึงออกไป 54 Enter เปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ จะได้ดูง่ายหน่อย แล้วก็ไปที่ Solid Chamfer D Enter 1 Enter 1 Enter คลิกที่ขอบวงกลม 1 2 2 ชิ้นนะครับ 2 ข้างนะครับ แล้วก็ Enter 2 ครั้ง เสร็จแล้ววงกลมสีเหลืองก็ลบทิ้งไปเลย ถัดไปก็ไปที่ Material Browser Visualize Material Browser ตัวนี้เราก็เลือกเป็นสีทองแดง ดึงเข้ามา เปลี่ยนมุมมองเป็นสีสำหรับชิ้นที่ 6 ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปถัดไปก็จะเป็นการนำชิ้นส่วนทั้ง 6 ชิ้นนี้มาประกอบเป็นตัวชิ้นงานนะครับ